ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ วันนี้ก็จะพามา ทำความสะอาดนะครับ หัวเตาแก๊ส ที่มีใช้อยู่ในบ้านนะครับ บางทีเราใช้งานไปนานๆนี่มันจะ รูมันจะตันนะครับ พอมันเป็นสนิมนะครับ นะ แก๊สมันก็จะ ออกมาไม่ทุกรูนะครับเห็นไหมครับอย่างของผมนี่ มันก็จะออกแต่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้แก๊สไม่ออกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดทำความสะอาดเช็ดกันนะครับเพื่อให้แก๊สมันออกมาได้เผาไหม้ได้สะดวก นะครับมาดูกันเลยทำยังไงนะครับ เราก็เอาตะแกรงมันออกก่อนนะครับ ทีนี้ เราจะถอดหัวตัวนี้ออกมาได้ยังไง หัวแก๊สนี่นะครับ นะ เราต้องไปดูที่ข้างล่างนะครับ นะครับเพื่อนๆมันก็จะมี เหล็กอยู่ตัวหนึ่งนะครับเสียบไว้หรือว่าเป็นกิ๊บนะครับ เราก็ดึงกิ๊บล็อกนี้ออกก่อนนะครับ นะ นี่นะครับดึงกิ๊บล็อกออกนะครับ ผมดึงกิ๊บล็อกออกแล้วนะดึงกิ๊บล็อกออกนะครับออกจากสลักมัน นะกิ๊บล็อกเราดึงออกมาแล้วนะครับจากข้างล่างนะต่อมาข้างบนหัวแก๊สทำยังไงนะครับ ให้เราดันมานะครับดันมานะครับ เห็นไหมครับดันครับเห็นไหมครับนะดันมาแล้วยกออกนะครับนะ ดันมานะครับแล้วก็ยกออก แล้วก็ถอดออกมานะครับแค่นี้เองนะครับง่ายมากเลยนะครับ ทำง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ดทำความสะอาดกัน ครับมันก็จะมีนะครับเราก็เตรียมเครื่องมือนะครับง่ายๆผมก็จะใช้แปรงสีฟันนะครับหรือถ้าใครมีแปรงลวดก็ได้จะดีนะครับนะ เราก็มาขัดทำความสะอาดมันก่อนนะครับ นะผมลืมไปเลยนะครับหัวนี้มันถอดออกมาได้นะครับนะมันจะไม่มีอะไรนะครับถอดออกมาก่อนนะครับ หรือเพื่อนๆใช้แปรงสีฟันก็ได้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้มันจะถอดได้นะครับอย่างของผมนี่ติดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆติดเลย หาเครื่องมือช่วย งัดออกมา ครับตอนนี้เราก็ งัดออกมานะครับ เนี่ย ถ้าบางทีมันไม่ได้ใช้นานนี่มันจะติดเลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นะครับเป็นขี้สนิมเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้แปรงที่ฟันขัดนะครับ หรือจะให้ดีก็ใช้แปรงลวดนะครับจะดีกว่านะครับ
นะครับ นะครับแล้วก็เช็คดูนะครับดูนะเป็นไงตันไหมนะครับเดี๋ยวกันแล้วก็ นะครับเช็ค สองฝั่งเลยนะครับ
อ้าว โอเคต่อมาตัวนี้ ตัวเล็กนี่ครับ นะตัวนี้นะครับนะตัวที่แก๊สออกมานะครับ ที่สนิมเต็มเลย หรือถ้ามันยังไม่ตันแล้วก็เช็ดออกมาทำความสะอาดบ้างก็ได้นะครับนะหัวเตาแก๊สนะครับ นะครับ นะส่วนรูเป็นไง แล้วก็เช็คดูนะครับ นะเคาะดูนะครับนะ ให้ขี้สนิมมันออกนะครับ นะครับ โอ้ นะออกมาเยอะเลยครับ นะครับเพราะว่าแก๊สมันจะออกมา2รูนะครับตัวนี้จะออกมาตรงกลางตัวนี้จะออกมาตรงขอบนะครับแก๊สจะออกมาตรงนี้ตรงกลางนะครับตัวนี้ตรงขอบนะครับ โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวไปประกอบใส่ขึ้นนะครับไปดูที่ว่าแก๊สจะออกมายังไงนะครับออกมาดีไหมดีกว่าเดิมไหม ครับเดี๋ยวเรามาประกอบเข้าคืนนะครับมา เหมือนเดิมนะครับเวลาใส่นะครับนะตัวนี้จะเป็น ตัวสลักที่เราถอดออกมานะครับ แล้วก็ สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปแล้วกดดันลงมานะครับนะ ดันไหมครับ ดันเข้ามาแล้วก็ปล่อยออกไปนะครับมันจะตรงล็อกของมันพอดีเลยนะครับ แล้วก็ปิดหัว นะครับ ปิดหัวแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกข้างล่างนะครับ ผมก็จะใส่กิ๊บล็อกข้างล่างนะครับ เรียบร้อยแล้วมาลองเทสกันดูนะครับ เป็นยังไง นะครับ นี่นะครับ แก๊สออกมารอบตัวเลยนะครับนะแก๊สออกมาทุกรูแล้ว นะครับ แก๊สเราก็จะออกมาทุกรูนะครับ เห็นไหมครับนะ ก็ถือว่าเป็นการดูแลรักษาเตาแก๊สได้เป็นอย่างดีนะครับ เอาออกมาทำความสะอาดกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะ คลิปนี้ก็เป็นการบำรุงรักษาหัวเตาแก๊สนะครับ ยังเหลืออีกหัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำต่อนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม